สวัสดีจ้า มื้อนี้ปรียากรอยู่ที่ตลาดนัด บ้านอ่างศิลาเนาะจ้าเนาะ เปิดทุกวันเสาร์จ้า เปิดทุกวันเสาร์เนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ปรียากรก็ อ่า มาสอบถามราคางัวเนาะจ้า สอบถามราคางัวให้พี่น้องเราได้ เบิ่งได้ชมเนาะจ้าเนาะ สำหรับ เอฟ ซี ผู้มักงัวเนาะจ้าเนาะ ให้เพิ่นได้เบิ่งได้ชมเนาะ เดี๋ยวเราไปสอบถามกันเลยเนาะจ้าเนาะ
ห้องเก้าสิบต่อได้ ท่านให้รถให้ชื่อเราให้คุณกินเลยเป็นหลังคุณ อ๋อตีโคตรมดอ่ะ แถวมาล้นมาหัน เกี่ยวเขา
โอ้ลงมาเดี๋ยวนี้
พูดอ่ะ
ไทยคนนี้ไหมล่ะ เนี่ยไทยเอาตัวงัวเนาะ
ตัวนี้เพิ่นฮ้องเท่าใดพ่อ
เออห้องเก้าสิบห้องเก้าหมื่น
ห้อง
ต่อได้
ห้องเก้าหมื่น
เก้าหมื่น
เออ
แม่ลูก
ต่อได้
แม่ลูก
เอาอีมองออกจากงานเนี่ยลง
เมสซี่กับคนมามาที่เมสซี่
ตัวนี้ราคาสองหมื่นแปดติพ่อ
เออสองหมื่นแปด
สองหมื่นแปด
สองแปดต่อได้คือกันล่ะ
ต่อได้
ก็ได้ก็พอ
เก้าแปด
ตัวนี้ราคาเท่าใดเนาะ ตัวนี้ ตัวนี้เพิ่นฮ้องเท่าใดพ่อ
นี่นี่หัวเถาพ่อเนี่ย
เออ
ห้องหัว
ได้สี่สิบสาม
อ๋อสี่หมื่นสาม
มองขายขายสี่สิบหก
<laughs> สี่หมื่นสามราคาสี่หมื่นสามจ้ะพี่น้อง ทายราคาให้พี่น้องเราบ่ได้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ
สี่หมื่นสามพัน
สี่หมื่นสาม สูงประมาณร้อยสี่สิบนี่ล่ะจ้า เดี๋ยวเราย่างต่อเนาะ
ที่นี่ราคาสามสิบเจ็ด
ตัวนี้ราคาสี่หมื่นสอง
สี่พันสองได้ปีเดียว
สูง สูงเท่าใดจ้านี่
ประมาณร้อยสี่สิบแล้วครับ
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบหัวหูสิบ หัวได้ปีเดียว
ราคาสี่หมื่นสอง งัวปีหนึ่งเด้อจ้านี่ ปีหนึ่ง แข้งขาดีอยู่ติ
และนะครับ
แข้งขาดีบ่จ้านี่
แข้งขาดีบ่มีบ่มีอย่างเลยครับปลอดภัยตัวอย่าง
ไว้แม่สาวเนาะจ้า สี่หมื่นสอง สูงประมาณร้อย
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ ตัวนี้
ไทยดำให้นั่นน่ะ
ตัวนี้สามหมื่นเจ็ดพัน
ตัวนี้สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ห้าร้อย
แม่สาวคือกันติจ้า
ครับแม่สาวได้ปีสามเดือนแล้วครับ
แม่สาว
แข้งขาดีครับ หัวหูรูปได้จับได้
อืม ขอเบอร์โทรไว้แหน่จ้า
เบอร์โทรศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เก้าสามแปด
เก้าสามแปด
เก้าศูนย์หกศูนย์
เก้าศูนย์หกศูนย์
หัวอยู่อำเภอศรีบูนะครับ
งัวอยู่อำเภอสีชมพูเนาะจ้าเนาะ ผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามได้สองโตจ้า
ครับ ครับแม่ลูกก็มีนะครับแม่ลูก
อ่าละ อ๋อ เดี๋ยวไปเบิ่งแม่ลูกก็แม่นติจ้า
ครับแม่ลูกนี่กับแม่นะครับ
อ่า เจ้าของเดียวกันเด้อจ้านี่ เท่าใดจ้าแม่ลูก
ครับแปดสิบสองครับ
แปดสิบสอง ท้องว่างติจ้านี่
ตอนนี้ท้องว่างอยู่ครับลูกมันท้องมันทั้งขึ้นว่าลูก
ลูกที่เท่าใดจ้านี่
ลูกอันนี้ลูกที่สองเพื่อนครับนี่
ลูกที่สองเนาะ แดงดีจ้า
ลูกผู้ครับ
ตัวผู้งามอยู่ สีงามอยู่จ้า
ว่าลูกมันน้อยอยู่มันจะไม่ได้ขึ้น
อืม แม่นี่โครงสร้างใหญ่เนาะจ้าเนาะ
ครับ
อ่า สูง สูง
ผมว่าไม่กี่ร้อยห้าสิบ
ห้าสิบบวกเนาะ
ครับห้าสิบบอกอยู่แล้วครับ
สูงร้อยห้าสิบบวก ราคา
ราคาแปดหมื่นสองพันครับ
แปดหมื่นสองพัน
หัวอยู่อำเภอศรีภู
จ้า เจ้าของเบอร์เดียวนี่ล่ะจ้า
เบอร์เดียวเบอร์เก่าครับ
เบอร์เดียว อ่า ราคานี่ต่อรองได้เนาะจ้าเนาะ
ครับครับ
แข้งขาดีเนาะจ้าเนาะ
ก็ต่อรองได้ครับ
แข้งขาดีบ่จ้านี่
แข้งขาดีไหมครับเนี่ย
อืม ดีเบิดเนาะ
ครับ
อ่า โครงสร้างใหญ่ดีอยู่จ้า
ครับขอบคุณอะไรครับผม
จ้า ขอบคุณหลายๆจ้า โชคๆหมานๆ ถือว่างามอยู่จ้า ผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามได้เนาะจ้าเนาะ อ่า ตามเบอร์โทรที่ปิยกรให้ไปล่ะ ถ้า ถ้าบ่ชัดเจนจั่งใดก็โทรสอบถามเจ้าของวัวเพิ่นได้เด้อจ้า เพิ่นจะอธิบายให้พี่น้องเราได้ชัดเจนกว่าปิยกรเนาะจ้าเนาะ ปิยกรก็อธิบายบ่ชัดเจนปานใด
เดี๋ยวสีเลี้ยงเปิดเดี๋ยวอย่างัวงามงัวเงินแสนไม่เบิ่งเลย
จ้า <laughs> อืม
งามแดงไทยหลีกูเนี่ยเดี๋ยวไปไทย
นี่ล่ะจ้าพี่น้อง นี่โคมนี่ล่ะ อ่า ราคาก็
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี อยู่
ขอบคุณค่ะ
เอฟ ซีครับตั้งแต่ใหญ่เปิดช่องที่แรกหมดละ
<laughs> จ้า
แต่แต่ผมยุ่งเทียบหมดละ
ปิยกรก็ว่าแม่ลูกนี่แหล้ว สีมันได้เนาะจ้าเนาะ อ่า แม่สาวก็ถือว่าใช้ได้อยู่จ้า ผู้ใดมักก็โทรสอบถามเพิ่นได้เนาะจ้าเนาะ ตัวนี้ราคาเท่าใดก็พ่อ สี่หมื่นห้า แม่สาว แม่สาวอยู่เนาะจ้า สีก็ได้อยู่จ้า สี แดงดี อืม แม่สาว
พอรับประกันในเบิดนะครับ
อืม บ่มีตำหนิเนาะจ้าเนาะ
แม่นครับ
เบอร์โทรไว้แหน่พ่อ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
สี่หนึ่งสี่
สี่หนึ่งสี่
แปดห้าศูนย์สี่
แปดห้าศูนย์สี่ งัวพ่อขาวเนาะจ้า อยู่บ้านกุดฉิม อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น ผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามได้จ้า งัวแม่สาวน้อยอยู่จ้า ราคาต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ต่อรองได้
เบิ่งข้างหน้าเนาะจ้า เดี๋ยวพี่ยจ้าพี่น้อง ข้างหน้าเนาะ งัวยังน้อยๆอยู่จ้า อายุน้อยๆ สูงประมาณร้อยสามสิบบวก ร้อยสามสิบเนี่ยจ้ะ คันบ่ถึงก็เหลือน้อยเนาะจ้ะเนาะ ปิยกรกะเอา เพราะว่ายังเป็นงัวน้อย แม่สาวน้อย แม่นางน้อยอยู่จ้ะ บ่เกินร้อยสามสิบเนาะ ผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามได้เนาะจ้าเนาะ ราคาเพิ่นก็ว่าต่อรองได้เนาะจ้ะ เดี๋ยวเราย่างต่อเลยเนาะจ้ะเนาะ ตาย้านงัวตัวนี้ตั้งท่าใส่คน <laughs> ปิยกรย้านบ่กล้าเข้าใกล้เลย คันแม่นคนคือสินักเลงแท้พี่น้อง เบิ่งดูตั้งท่า <laughs> ไปทางใดน้อบัดทีนี้
เฮ้ย ห่วงกว่ากันว่าสิขายมา
อืม งัวผู้ตัวนี้ราคาเท่าใดจ้ะ งัวผู้ตัวนี้ราคาเท่าใดจ้ะ
ตัวยังได้สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าพัน
เออ
อ๋อ งามดี งามดี
มันก็งามนั่นล่ะของงามเนาะ
จ้า <laughs>
อืม มันของกี่ไร่เดี๋ยวมันพูดกี่ไร่วันไหนเด้ เอ
เออ
อ
เอ้า ได้ ตัวนี้เพิ่นซื้อแล้วราคา ไอ้อ้อยราคาเท่าใดก่อนนี่ อ๋อเพิ่นซื้อแล้วเนาะจ้ะเนาะ สามหมื่นห้าร้อย สีขาว อา อ๋อราคาเจ็ดหมื่นกว่าเนาะจ้ะแม่ลูก
ได้พ่อ
อืม
แม่ลูกผมฮ้องไว้เจ็ดหมื่นกว่า ผมฮ้องไว้เจ็ดสิบห้า ว่าหกสิบห้าเนี่ยขายบ่ได้ติ
เจ็ด
โอ้ขาดทุนเป็นหมื่นโอ้
เจ็ดหมื่นห้า
ครับ ยังมาขาดทุน
จ้ะแม่ลูก
ขาดทุนหลาย
นี่พี่น้องเพิ่นกำลังถามสอบถามกันอยู่เนาะ
ซื้อเกินมาพูดแล้วว่าวัวเพิ่นฝากมาขายนี่มันงัว
อืม
ยังมาดีอยู่ดีอยู่
แล้วมันค่อยบ่มาเป่ากัน
ยังมาแม่นบ่เออ
เออ
อืม
โทรไปว่าบ่ขายเอาเอาให้เอามาหยัง
ไปมันต้องได้นะกลางคุณเนี่ย
ฮ้องเท่าใดจ้ะนี่
ไว้สิบ่เลี้ยงนี่เจอกัน
อันไหนก่อนครับ
ฮ้องราคาเท่าใดจ้ะ
เจ็ดหมื่นกว่าครับ
กว่าเท่าใดน้อจ้ะ
ไป
นางบ้านหมดไปแล้วถ้า
ยังมา ลองไปนั่นไปเมือง
อืม
เป็นสาวเขาบ่มา
กันนั่นก่อนพอ
เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่
เขาอะไรนี้
จังว่า
เนาะจ้ะจ้ะ
ใจเลยไปหมดนะ
ถ้าสิบ่ได้เนาะพอเนาะ
เออแม่แม่ล่ะแม่
ครับถ้าเจ้าสิบ่ขาย มันเป็นงัวของผมขายนี่นี่มันงัวมันฝากมาเด้
ราคาเจ็ดหมื่นกว่า เจ็ดหมื่นกว่าเท่าใดจ้ะ
เพิ่นเจ็ดหมื่นเจ็ดครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดเนาะ
แม่ลูก
อ๋อแม่ลูกท้องว่างอยู่ติจ้านี่
ท้องมันท้องบ่ว่างครับมีมารลูกแล้วครับ
ได้จักเดือนแล้วจ้ะนี่
สิบ่ สี่ห้าเดือนแล้วบ่ครับ
อ๋ออันนี้ทับพ่อนำบ้านแม่นบ่จ้ะนี่
ครับพ่อพ่อแดงพ่อบราห์มันนำบ้านครับบ่แม่นบ่มีใบครับ
อืมจ้ะ แต่ว่ารับประกันอยู่แม่นบ่
ครับมันมีมีท้อง
อืมมี
งัวเขาเจ้าฝากมา
อันมีเบอร์โทรบ่จ้ะห่าเที่ยเพิ่นมัก
ไอ้ ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดเจ็ดหกหก
เจ็ดเจ็ดหกหก
แปดเก้าหกครับ
แปดเก้าหก
ครับ
งัวอยู่ไสจ้ะนี่
งัวอยู่นี่ครับอยู่บ้านดินดำนี่ครับ
อ๋ออำเภอ
อำเภอภูเวียงเรานี่
อำเภอภูเวียงเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
อยู่อำเภอภูเวียงนี่ลูกจ้ะ
ครับ
นี่ลูกเนาะลูกตัวแม่ เจ็ดหมื่นเจ็ดเนาะจ้ะเนาะแม่นี่ สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกเนาะ
บ่ร้อย สี่สิบบวกอยู่ดอกครับ
ร้อยสี่สิบบวก แข้งขาก็ดีเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
แข้งขาดี อ่าผู้ใดสนใจโทรสอบถามเพิ่นได้เด้อจ้าเด้อพี่น้อง อ่าแม่ลูก ในท้อในท้องอีกห้าเดือนแม่นบ่จ้า
ครับ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้าเดี๋ยวย่างต่อ ตอนนี้ก็ ย่างรอบเบิดแล้วเนาะจ้าเนาะย่างรอบเบิดแล้ว อ่าปิยกร ก็ โอ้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 
แดงสูงดีพอ
ขอจบคลิปเพียง
หาที่เขาเบิ่งเด้อ
ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า